โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมเองนะครับนะอ่าคาชิซาซ่า Channel นะครับ ว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นโชกุนโอโรสตูดิโอหรือไม่ก็โชกุนโอโร Channel โอเคนะครับ ก็จุดประสงค์ที่เรามาอัดคลิปวันนี้คือผมอัดแล้วและคลิปมันเสีย พูดง่ายเสียงมันอุบาทและบัดซบมากนะครับ ผมก็เลยจะมาอัดคลิปใหม่ โดยการมา พี วี พี อ่าชื่อคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึกก่อน คือจะได้หรือจะเสีย ใส่ไปก่อนหนึ่งโป๊ะ สวย โดน ผมว่ารู้คำตอบแล้ว จะเสียนะครับ <laughs> ก็คลิป อ่ะ เดี๋ยวมา ก็คลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวนะ ก็เราจะฆ่าแค่คนเดียวนะครับ ก็เลือกเหยื่อมาคนนึง และเราก็จะมาดูกันว่าจะได้หรือจะเสียนะครับ อ่า ผลสรุปคลิปนี้คือเสียนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปฟาร์ม ค่อยไปฟาร์มค่าหัวใหม่ก็ได้ และอย่างผมไม่ซีเรียสเรื่องค่าหัว เดี๋ยวไปตีบอสก่อน ตีบอสเอาค่าหัว <laughs> ผมไม่ซีเรียสนะครับ แค่ต้องการให้ได้แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยว อ่า นั่นไง เล่นคอยแล้ว โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มนอกเวลานะ ขี้เกียจ อหย่างวะผมว่าขออีกสักคนละ ไม่ไหวละขอคนนี้เถอะไม่ไหวละโอเค สรุปคลิปนี้ได้ทั้งได้และทั้งเสียนะครับสรุปคลิปนี้ทั้งได้และทั้งเสียนะครับ สรุปคือเสมอ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย